วันนี้นะครับผมจะมาพูดรีวิวตัวเจ้านี่ครับ การ์ดไฟหน้า Touratech นะครับ ก่อนอื่นเลยผมต้องบอกอย่างนี้ครับ การ์ดไฟหน้าเนี่ยมันมีหน้าที่นะครับ ป้องกัน นะครับ ป้องกันไม่ให้ พวกลูกหินนะครับเข้าไป ชนกับ โคมไฟนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ทาง Touratech จะเขียนข้างหลังว่า ใช้สำหรับออฟโรดอย่างเดียวนะครับ อ่ะมาดูกันก่อน อันนี้คือผมใช้งานจริงๆนะผมไปโดนลูกหินก้อนใหญ่ๆนะครับอัดเข้ามานะครับผ่านการใช้งานเยอะละเนี่ยร่องรอยนะครับร่องรอย นะ อ่ะโอเค ผมขอเกริ่นนิดนึงผมอ่ะเคยใช้ ยี่ห้อหนึ่งนะครับ ซึ่งตะแกรงเนี่ยเขาถี่ครับเขาถี่กว่านี้อีกข้อดีของเขาคือหินลูกเล็กๆเนี่ยก็สามารถป้องกันได้นะครับแต่งานเขาค่อนข้างคม นะครับตรงเนี้ย ความคมของเขาอันเนี้ยของ Touratech มันจะมีความมนนะครับแล้วงานเขาเป็นเหล็ก ผมไม่แน่ใจว่าเหล็กหรืออลูมิเนียมแต่คมมากนะครับแล้วก็ใช้ตีนตุ๊กแกแปะช่วงเนี้ย นะครับเดี๋ยวตรงนี้นะครับแล้วก็ยัดใช้ไปนานตีนตุ๊กแกลอกนะครับ แต่ยี่ห้อหนึ่งนะครับ เป็นอลูมิเนียมมั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะยึดกับตรงนี้ ซึ่ง ตัวผม ไม่ค่อยชอบมันเหมือนมีอะไรมาครอบอันนี้เราพูดกันความชอบส่วนบุคคลนะ ตัวผมเองไม่ชอบที่มันจะมาครอบตรงนี้ อีกอย่างหนึ่งผมไม่รู้ว่าสีมันจะกิน ใต้นี้หรือเปล่า ใครรู้ก็บอกกันมาหน่อยนะแต่ว่าผมแค่ไม่ชอบว่ามันมีอะไรมาครอบตรงนี้นะครับแล้วว่าตารางเขาถี่เกินไปเอ้ยห่างเกินไปเอาห่างมาก นะ ผมก็เลยได้มาเจอของ Touratech นะครับ ซึ่ง Touratech ตะแกรงนี้เป็น stainless steel นะครับ มันเป็น stainless steel นะแล้วก็ น่าจะ แล้วก็เคลือบเป็นสีดำ งาน ในบรรดางาน3งานที่ผมเคยเห็นกับตาผมชอบ Touratech ที่สุดนะครับมันมีความ คุณดูดิ เห็นปะ มีความโค้งมน มีความลงตัวกับรับกับไฟหน้าเราอะนะมันไม่ใช่เป็นแบนแปะๆอย่างนี้หรือเมาๆนะครับความคมสันนะครับ ผมรู้สึกว่าการออกแบบ ไอ้แม่งสวยอะสวยสวยนะครับ อ่ะเรื่องของวัสดุผ่านนะครับความแข็งแรงสแตนเลสหนานะครับไหนให้คุณดูหนาไหม เนี่ยดูดิ หนานะหนาเลยอะถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆนี่ก็คือผมว่ามันหนาเลยหนาใช้ได้ หนาเลยแหละ ที่ เป็นข้อเสียของอันนี้คือตรงนี้ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงผมถอดให้ดู นี่ครับ1นะครับ2นะครับ3ต้องเจาะรถ ก็คือแฟริ่งชิ้นนี้ นะครับ1ชิ้นก็คือชิ้นหน้ากากนะครับ ปากนกตรงนี้สีดำนะครับต้องเจาะ นะแล้วก็ จึงจะติดตั้งได้นะครับเพราะว่า ตัวงานเป็นอย่างนี้ครับ ด้านหลังนะเห็นไหม เป็นจอยอย่างนี้นะครับ ผมจากตรงนี้นะครับ มองยากนิดนึงนะขอโทษที อ่ะ พอติดตั้งนะครับเวลาเราเจาะเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ใส่ พยายามใส่ข้างบนก่อนก็ได้ครับมันจะง่ายกว่า นะกดเข้าไปมันจะรู้สึกดังกลึก นะครับ ทีนี้ข้างล่างเนี่ยมันจะขืนๆนิดนึงนี่ นะครับ อย่างนี้แล้วก็ดันเข้าไปนิดนึง แล้วก็กดไป เรียบร้อยไม่หลุดครับผมใช้มา4 ปี 4 ปีกว่าแล้วก็ แข็งแรงทนทานนะครับผ่าน ร้อนผ่านหนาวผ่านฝนมาเยอะมากๆก็ทนทาน ข้อเสียเดียวเลยคือต้องเจาะรถ นะครับใครกำลังหาการ์ดไฟหน้าอยู่ อ๋อตอนนี้รู้สึกลดราคา 50% มั้งจาก 5,700 เหลือประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับก็ไปหาซื้อดู ผมก็เอามารีวิวนะ ข้อเสียเดียวที่ผมติก็คือนี่แหละมันต้องเจาะนะครับเจาะ ซึ่งมันทำให้เราไม่สามารถถอดออกไปแล้ว มันก็ต้องโล้นๆอีกนะก็นี่คือข้อเสียใหญ่ใครจะติดตั้งของ Touratech คิดดีๆคิดดีๆนะครับ แต่ถามว่างานเนี่ย งานสวยเลยนะครับแต่ติดแค่ตรงเนี้ย ซึ่งผมไม่เป็นไรผม เจาะก็เจาะนะครับ อ่ะ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับใครสนใจก็ลองไปหาซื้อกันดูนะเพราะว่าอันนี้ผมก็ซื้อเองมาเหมือนกันซื้อตอนราคาเต็มด้วยนะครับ จุกเลยโอเควันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ